ถุงหอมสมุนไพร หอมสดชื่น จัดทำโดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วัสดุในการทำถุงหอมสมุนไพร เตยหอม ตะไคร้หอม การบูร มะกรูด อุปกรณ์ในการทำถุงหอม มีด กรรไกร เขียง กะละมังผสม และถุงผ้าแก้ว ขั้นตอนในการทำถุงหอมสมุนไพร 1. ตัดใบเตยเป็นชิ้นเล็กๆ ตัดอย่างระมัดระวังกันด้วยนะคะ ปอกผิวมะกรูดและหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ตะไคร้หอมหั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆเช่นเดียวกัน 2. นำสมุนไพรที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วใส่ภาชนะผสม และใส่การบูรตามสมควร 3. ใช้ช้อนคนให้เข้ากัน หรืออาจใช้มือคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันก็ได้ ขั้นตอนสุดท้าย นำสมุนไพรที่คลุกเคล้ากับการบูรแล้ว ใส่ในถุงผ้าแก้วได้เลย และนี่คือถุงหอมสมุนไพรที่พวกเราทำเสร็จแล้ว กลิ่นหอมชื่นใจชื่นใจ เมื่อทำเสร็จแล้วเราก็ตรงไปที่ห้องน้ำกันเลยค่ะ เพราะห้องน้ำเป็นที่แรกที่เราอยากจะให้มีกลิ่นหอมๆ และการบูรก็มีสรรพคุณในการดูดความชื้นและลดกลิ่นอับ นอกจากห้องน้ำแล้ว เรายังสามารถนำถุงหอมสมุนไพรไปวางตามห้องนอนที่บ้าน หรือในรถยนต์ก็ได้ ประโยชน์ของถุงหอมสมุนไพรไม่ได้มีแค่ความหอมเท่านั้นนะคะ เรายังสามารถนำไปสร้างเป็นรายได้และสร้างเป็นอาชีพได้อีกด้วย มาลองทำถุงหอมสมุนไพรกันดูนะคะ